คนลากคนลากมึงเตรียมตัวคนลากมึงทิ้งศพมึงมึงมึงมาใกล้นี่แล้วก็ทิ้งศพมาใกล้มาใกล้คนลากอ่ะ มันมาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลแล้วมาโรงพยาบาลแล้วมาโรงพยาบาลแล้วเฮ้ย ชนเลย ทิ้งศพมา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  โรงพยาบาลทางซ้ายมาเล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 ย ไอ้น็อตน็อตวางอีพีน็อตน็อตน็อตวางดิ
แข่งนะ
ไอ้วะเอ้ยเล่นสิ่งแยกเว้ยเล่นฝั่งโซนเราโซนเรา
มึงดูเพื่อนกันด้วยนะมึงดูเพื่อนกันด้วย
กำลังไปพวกกูกำลังไปนะคนลากกำลังไปกูอยู่เขา
กุบกันกุบกันกุบกัน
เอาศพเพื่อนก่อนนะศพเพื่อนก่อนนะศพเพื่อนก่อนนะศพเพื่อนก่อนแฟนเอาศพเพื่อนก่อนนะ
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนเอาศพ
สวยมันล่วงเด้ กูวาง อี เอ็ม พี แล้วปืนมันล่วงปืนมันล่วงปืนมันล่วงมึงไฟมึงไฟเลยมึงไฟเลยปืนมันล่วงปืนมันล่วงมึงไฟเลยมาตรงกลางมาตรงกลางมาส่งไปด้วย
ปืนเขาเยอะมากเลยไฟ
หน่อยเอาศพ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย เอาเพื่อนด้วย
เพื่อนเยอะๆรักเพื่อนเยอะๆดัมเนรักเพื่อนเยอะๆมึงดูปืนมึงดูปืนฝั่งเขาด้วยมึงดูปืนดัมเนดัมเน
เป็ดลั่นเป็ดลั่นน้อง
ปืนปืนเรา
ยี่ขี้เลือนนี่สัตว์พวกขี้เลือน
ล่วงล่วงล่วงปืนหลังคาโรงพยาบาลล่วง ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยไอ้เพื่อนโดนอุ้มไปไอ้เพื่อนโดนอุ้มไปโอ้โห
กลางไฟล่วง
เพื่อนหน่อยหลังบ้านเข้าหลังบ้าน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนมันเพื่อนมันเพื่อนโดนมาเอาหลังบ้าน
โจ๊กกลับดีโจ๊กกลับดี
เร็วหลังบ้านมันเพื่อนโดน
ทะลุไปหลังบ้านมันหน่อย
มึงทะลุไปหลังบ้านมาหน่อยทะลุหลังบ้านมาหน่อยทะลุหลังบ้านมาหน่อยหลังบ้านมาหน่อย เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมากองเอาศพมากองเอาศพมากองเอาศพทิ้งเลยศพทิ้งเลยพี่
ไอเด็กเหี้ย
กูยัดกูยัดกูยัดกู
เฮ้ยกูตาย ไม่เป็นไรถึงวาง อี เอ็ม พี ไปสวยแล้วเอ้ยสวยมันตายเหมือนกัน
เอาศพไปดิเอาศพไปดิตบเพื่อนเนี่ยตบเพื่อนเนี่ยตบเพื่อนเนี่ยเพื่อน
ชุบสวยชุบ ชุบพี่โอ้โห เอ้า เพื่อนสวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยระวัง
มีดมีดเหี้ยเหี้ยเหี้ยขี้เลือนนี่สัตว์
มากลางสี่แยกหน่อยกลางสี่แยกหน่อยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
คือแล้วคือแล้วคือแล้วเล่นดี
นี่เป็ดจะช่วย
ตาย
หลังบ้านโดนว่ะ
ดึงศพกลับมาดึงศพกลับมานะ
บ้านไม้มาหน่อย
ถือศพถือศพถือศพตรงนี้ถือศพหน่อยใครใครใครมือว่างถือศพเลยถือศพเลยถือศพเลยใครมือว่างถือศพเลย ใครมือว่างถือศพเลยใครมือว่างถือศพ
ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
สวยมาก มึงจะส่งกูไปไหนฮะไอ้เธอทะ เธอทะชิบหายเฮียมึงเอากูไปไหน เออมึงจะส่งกูไปไหนเฮียเธอทะชิบหายเฮีย ไหวไหวพี่เลสมาพี่เลสมาพี่เลสมา พี่เลสตามมา มึงจะส่งกูไปไหนมึงจะส่งมึงจะส่งมึงจะส่งกูไปไหน มึงจะส่งกูไปไหนมึงจะส่งกูไปไหน กูปักเอียพีหมดแล้วมึงออกไม่ได้ไอ้โง่ มึงออกไม่ได้แล้ว ยิงโง่ มึงจะส่งกูไปไหนฮะ กูปัก อี เอ็ม พี หมดแล้วมึงออกไม่ได้ไอ้โง่มึงก็วนอยู่ในนี้นี่แหละกับกู วัดไฟของจริง วัดไฟของจริงนี่แหละวัดไฟของจริง
ตัวชี้เนี่ย
มึงก็วิ่งทิ้งอย่างนี้แหละน้องมึงจะทำอะไรได้วะกูถามดิฮะมึงได้แค่วิ่งทิ้งนี่แหละ พี่พี่พี่มาอยู่นี่พี่พี่มาหน่อยคนนึงมาหน่อยคนนึง พี่มาหน่อยคนนึงครับมาหน่อยคนนึงครับ มาหน่อยคนนึงครับมาหน่อยคนนึงครับพี่ อยู่นี่พี่สวย ชุบดิ ชุบดิ
มึงไปล้วงปืนนะเดี๋ยวกูไปหาศพเพื่อนให้ไปล้วงปืนฟังกู ไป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 ชุบไปเพื่อนรับเพื่อนไปไปเร็ว
ได้พี่
อุ้มเพื่อนหน่อยเดอุ้มเพื่อนหน่อยเด
น่ะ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 
อุ้มเพื่อนหน่อยรับด้านหน้าด้านหน้าชุบเลย
ชุบละ ตื่นตื่นมึงหาเพื่อนต่อนะมึงหาเพื่อนต่อปืนเราคุมแล้วตอนนี้ปืนเราคุมแล้วตื่นตื่น ทำเหี้ยอะไรฮะ มึงออกมึงหาเพื่อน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 
มากลับมาบ้านเราหน่อยเพื่อนเพื่อนเอามากลับมาที่ศพมาบ้านเราหน่อยปืนปืนวนหลังไปด้วย
ตายอีกตายอีก
กูชุบแล้วนะกูชุบแล้วนะกูชุบแล้วนะกูชุบไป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 แล้วนะตื่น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 
หลังปืนหลังปืนหลังปืนกินแล้วไอ้ศพออกหน่อยศพออกหน่อย
ชุบต่อชุบต่อแล้วชุบต่อแล้วชุบต่อแล้ว
ไอ้รามกับราม
สวยสวยชุบต่อแล้วพี่ชุบต่อแล้วชุบต่อแล้ว
เฮ้ยกลับมา
หลังบ้านเรามันคุ้มหมดเลยนะ
ตื่นหมดตื่นหมดตรงนี้ตื่นหมดตรงนี้ตื่นหมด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 ซ้ำไม่ลอยเลยตื่นซ้ำไม่ลอยเลยตื่นหมดตื่นหมดตื่นหมด
ชุบหลังบ้านชุบหลังบ้าน
ชุบต่อชุบต่อเลย
ชุบหลังบ้านชุบหลังบ้าน
ตื่นหมด
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
คืนมันคืน
แบ่งกันมาแบ่งกัน
นัดหนึ่ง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  นัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
เอาปืนมาหน่อยเอาปืนมาหน่อย
เข็นไอ้เหี้ยไอ้แกงรถเข็น
ตื่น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 
ต้องกลับตรงกลางเยอะไปตรงกลาง
มึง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 ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนฮะกูนี้กลืนหมดตรงนี้กลืนหมด เฮ้ยอย่าศพไปเลยอย่าศพไปเล่น มึงจะศพไปไหนเฮียถือศพเล่นกูชอบชอบกูหวานปากชิบหายถือศพเล่นอย่างเงี้ยโง่โง่ชิบหายเฮียอีแฟมคนโง่เลย เอาศพไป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  เฮีย มึงไม่รู้เหรอว่ามันยุคนี้กูนี่มือไวสุดแล้ว มันไม่มีใครมือไวกว่ากู ไอ้โก้
ปืนปืนมาถือกูหน่อยปืน
กูแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
อย่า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 บ่นเฮียนะบ่นเฮียอะไรมึงบ่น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 อะไร
เกิดเกิดติ้นเกิด
กูเลี้ยงมาไอสัตว์ใครไม่เลี้ยงกูเลี้ยง
ปิดตัวชุบบนรถ ปิดบนรถเลยปิดบนรถ
ทำเป็นเหรอจะทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอไปจะชุบเป็นเหรอน้องโง่ยิบหายปิดขี้คุยอะไรสัตว์ทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่าไปจะชุบทำเป็นเปล่าน้องเทคสองเอาเทคสองสไลด์สไลด์อะไรมึงสไลด์อะไรเอากูแคนเซิลเอาโง่ ทำไรเอาโลกเหรอมึงโลกเหรอไอ้สัตว์เอาเอา เอาเอาทำไรเอา ทำไรเอาทำไรเฮ้ยสไลด์อะไรโง่เหรอไอ้สัตว์ทำเป็นเปล่าเนี่ยมึงเอาโง่ตื่น ทำไม่เป็นไอ้ควายเอ้ย ไม่ตายโง่ไอ้เหี้ยมันโง่กูอยู่มาเลยมาอยู่มาดิมึงยัดดิมึงยัดดิตายมึงทำอะไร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 เสียงดังเลยน้อง
ปิดตัวชุบคิวนี่นี่เหี้ยปืนโง่เนี่ยไอ้เหี้ยขยะเนี่ย
มาตื่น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 
ไอ้เหี้ยแกงรถเข็นไอ้เหี้ยแกงรถเข็น
เก่งกูอะไรมึงตายแล้วตายแล้วกูเกิดมึงก็ตายเกิดมึงเหี้ยอะไรสัตว์
แกงรถเข็นแกงรถเข็นไอ้เหี้ยแกงรถเข็นไอ้เหี้ยแกงรถเข็นไอ้เหี้ยเรือเรือ
มึงฟังมึงฟังตรงนี้มึงตื่นนะมึงตื่นแล้วมึงไปหาเพื่อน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 
แกงรถเข็นมึงฟังกูด้วยมึงมึงอะแกงรถเข็นไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยมึงอย่างช้าเลยฆ่าเสร็จไม่อุ้มเหรอน้องมึงจะประสบทำไม เฮ้ยแฟนมึงโง่ชิบหายไอ้ควายอุ้มศพยังกากอยู่เลยเฮ้ยทำอะไรมึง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 มึงทำอะไร มึงทำอะไร ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยแกงรถเข็นไอ้เหี้ยแกงรถเข็น
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
จะโดนกลืนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไม่เข็นรถหรอเฮ้ยมึงเข็นรถดิมึงยิงเข็นรถดิเหี้ยไอ้เลือดไอ้สัตว์
ถามเนี่ยกูแพ้มึงยังกูแพ้มึงยังไอ้สัตว์
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมึงก็เป็น เอฟ ซี พี่กูนี่หว่าไอ้ขยะ กูไอ้เรื่องมันไม่ใช่พี่กูก่อนไอ้เหี้ยเป็น เอฟ ซี พี่กูนี่หว่าไอ้ขยะ
ตื่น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  ตื่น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 
มึงเลยเหี้ยยังเป็น เอฟ ซี พี่กูเลยทุเรศ
คุยอะไรคุยอะไรสัตว์
เบรกไปยิงทิ้งไปเลยยิงทิ้งไปเลย
คุยเลยมึงเลยขยะไอ้เหี้ย
หลัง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 พี่จุกคนหลัง
นี่
นี่ไงเราหนึ่งเลยแฟมคือเราฆ่าตายเราไม่อุ้มไงเราฆ่าตายเราไม่อุ้มเราโง่ไงประเด็นอะแล้วกูชุบไปแล้วด้วยเอ้ยฆ่าตายทำไมไม่อุ้มเขาไม่สอนมึงเลยเหรอฮะว่าฆ่าตายต้องอุ้มไอ้โง่
ไอ้โง่มึงเป็นกูอะไร ขวายไม่หมดแล้วไม่เอ๋ยเหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงหมดแล้วมึงแยกปากเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เป็นคุยอะไรตัวประกอบไอ้เหี้ยอยากมีบทแล้วมึงไงเออ
โอ้ยเหี้ยโดนยิงไม่เห็นรถนะครับฮัลโหลไอ้สัตว์ ทำเหี้ยอะไรอ่ะทำเหี้ยอะไรอ่ะ ทำเหี้ยอะไรอ่ะทำเหี้ยอะไร
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไอ้เหี้ยมันเหลือน
เสียงไปไหนสัตว์เสียงไปไหนขยะที่ใต้ตีนนี่สว่าง
ไม่พูดอะไรไม่พูดอะไร
มึงเป็นใบ้เหรอมึงแกล้งใบ้เหรอไอ้สัตว์มึงแกล้งบ้าเหรอ
เอ้ยใบไรใบไรเอ้ยใบไรเอ้ยใบไรใบไรเอ้ยใบไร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 เอ้ยเอ้ยใบไรเอ้ยใบไรใบไรใบไรบ้าเหรอมึงแกล้งบ้าเหรอสัตว์มึงแกล้งบ้าเหรอใบอะไรเหี้ยอะไรใบอะไรบ้าเหี้ยอะไรมึงบ้าอะไร ใบอะไรใบอะไรเฮ้ยบ้าบ้าใบอะไรเนี่ยใบอะไร
ไอ้เหี้ยปลายแถวไอ้เหี้ยขยะ
เหี้ยกระโดดอย่างเดียวคุยเดินยังล้มอยู่เลย
บ้าเหรอไอ้สัตว์มึงแกล้งบ้าเหรอ
ล้มอยู่เลยเหี้ย เดินยังล้ม
มาเลยมาเลยมาเลย
เดินยังล้มอยู่เลยมึง
มาเลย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 
เดินยังล้มอยู่เลยมึง
มาเลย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 
เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
มาเลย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 
เดินยังล้มอยู่เลย
มาเลยมาเลย
เพื่อนเหี้ย
เอากูตายเหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่ากูแบบกูรีมาโคตรเยอะเลยนะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูรีโคตรเยอะเลย ไอ้เหี้ย เหนื่อย ไอ้สัตว์กูรีแม่งโคตรเยอะเอ็มพีกูวางปักเป็นร้อยอ่ะ ไอ้เหี้ย ยังเหนื่อยเลย ข่วย กูรีแม่งโคตรเยอะไอ้สัตว์เอ้ย กูทั้งปักทั้งชุบแล้วอ่ะ ดาบินมาดิครับเอ้ยเดี๋ยวให้พี่ไอพีเป็นดาบินก่อน ไม่เป็นไรไม่แพ้ไม่แพ้สกอร์นำอยู่เว้ย รีเพื่อนไปโหม่งต่อเฮียกูงงจัดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามา